มาแล้วครับอัปเดตมาใหม่ล่าสุดจาก PGSLOT ครับเกมใหม่เลยครับมาเลย กับแนวยุคย้อนยุคไปยุคอียิปต์แบบนี้เลยครับกับโอ้โหสล็อต PharaohRoyals นะครับ โอ้โหเกมออกเลยครับ แตกดีแค่ไหนครับอันนี้กับเกม PharaohRoyals นะ win up to 2,000 เท่าเลยทีเดียวครับผมโหลองเล่นกันดูเลยครับผมวันนี้ครับ ปรับ bet แตกขึ้นเลยครับ โอ้โห2 9โอ้โห เอามาแล้วครับผม สวยงามจริงๆเลยครับสำหรับเกมนี้ครับ เหมือนเป็นสล็อตไพ่ครับมีแค่ลายเดียวเลยครับนี่ แม็กเบ็ดกันไปเลยครับท่านผู้ชมครับ มีแค่ลายเดียวนะสำหรับเกมนี้ครับเป็นเกมไพ่ สำหรับเกมฟาโรนะนี่ เป็นไพ่ฟาโร scatter ก็มาในรูปของดวงตาในสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเอาแล้วครับผมเนี่ยให้3ใบแจกกันไป big win 450เป็นสัญลักษณ์ของชาวฟาโรนะฮะเกม มันตีเพลายมาแล้วครับโอ้โหรุ่นตัวคูณเลยครับ คูณอะไรครับ โอ้ได้แค่คูณ2ไปเท่านั้นเพียงเท่านั้นเองครับ multiplayer มาแล้วครับ ช่วงนี้แหละครับช่วงนี้บุ มาอีกแล้วครับ multiplay 3หน่อย3ใบก็ได้คูณ5มาสวยงามครับโอ้โหจังหวะนี้ big win นี่ครับ mega win ต้องมาแล้ว2250เลยทีเดียวครับโอ้โหสวยงามโอ้โหมาแล้วครับ3ตัว790ไป มาอีกแล้วครับ multiplay line 3ใบเหมือนเดิมครับคูณเท่าไหร่ครับ คูณ3โอเคคูณ3ก็ยังว่า ได้เยอะนะครับเนี่ย1,000 กว่าบาทครับ1,350ครับสำหรับคูณ3ครับเมื่อกี้ก็ได้คูณ4ไป แต่อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเกมใหม่มา เกมใหม่ของ PG ครับโอ้โหโคตรแตกดีเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลย แต่อีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็อยากจะเห็นแล้วครับ scatter 3ตัวเรียงกันมันจะเป็นยังไงครับเกมนี้ นี่โอ้โหพูดไม่ขาดคำได้เก็บ free spin มาแล้วครับโอ้ไปดูกันเลยครับผม มาดูกันครับได้คูณเท่าไหร่คูณ2ครับ สวยงามยังอยู่ครับ คูณ3ครับโอ้โห คูณเท่าไหร่ คูณ10ครับท่านผู้ชมครับคูณ10มาแล้วครับ โอ้โหแต่ตัวแตกน้อยไปนิดนึงครับนี่ได้แค่ตัวแตกแค่90มาคูณเท่าไหร่คูณ10ไปแล้วครับ900เท่านั้นครับ และเพียง900และไว้ฟรีสปินสุดท้ายได้คูณเท่าไหร่ครับคูณ10คูณ10คูณ10คูณได้คูณ3เพียงเท่านั้นเองครับ เงินรางวัลได้รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 3,240โอ้โหถือว่าสล็อตแตกดีเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับมาเกมนี้ครับเล่นสนุกและเล่นมันแตกดีเสียเกินครับเนี่ย เอ้ยยังไงก็เข้าแล้วครับจังหวะนี้ เอาทำไมไม่เข้าเนี่ยโอ้โห เกมใหม่จากทางค่าย GG ครับรับรองครับสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับมาเล่นกันได้เลยครับกับเกมนี้เลยนะฮะ ฟาโรห์